เวลา 16:55 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทยนำเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยและคู่สมรสพร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องในการจัดงานออกร้านคณะภริยาทูตประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงน้ำชาแก่ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
ที่วัดธรรมมงคลเถาบุญนนทวิหารสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเปิดประชุมเจ้าคณะจังหวัดคณะธรรมยุตและผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศประชุมสัญจรกับคณะอนุกรรมการคณะธรรมยุต5คณะซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ธรรมยุตทั้งในและต่างประเทศโดยมุ่งพัฒนางานพระศาสนาในทุกมิติรวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแนวทางการบริหารจัดการและการปรับตัวให้สอดคล้องกับกระแสความเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและดำรงไว้ให้มั่นคงสถาพรทั้งยังเป็นโอกาสในการสร้างความเข้าใจอันดีและเป็นความเป็นเอกภาพระหว่างคณะสงฆ์ทุกฝ่ายอีกด้วย โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทแก่เจ้าคณะจังหวัดคณะธรรมยุตและผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศที่มาประชุมสัญจรกับคณะอนุกรรมการธรรมยุต
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสวีจังหวัดชุมพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 1,995 ถุงไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยและได้มอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนชุมชนสวีเทศบาลตำบลนาโพพัฒนา 150 ชุด กับลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยในตำบลครน 5 ครอบครัวพร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับราษฎรและเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จังหวัดชุมพรมีโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริในการระบายน้ำและโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดให้ก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมเพื่อผันน้ำจากคลองชุมพรตอนบนบริเวณสี่แยกปฐมพรลงไปในคลองขุดใหม่ทำให้สถานการณ์น้ำลดลงอย่างรวดเร็วโดยระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม 2567 เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากมีปริมาณน้ำฝนกว่า 1,000 มิลลิเมตรทำให้มีน้ำจำนวนมากสะสมรอการระบายเกิดน้ำไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันล้นตลิ่งและท่วมขังทำให้บ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์พื้นที่การเกษตรบ่อเลี้ยงปลาใน 8 อำเภอ 63 ตำบล 631 หมู่บ้าน 25,285 ครัวเรือน ซึ่งจังหวัดได้บูรณาการหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือ ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลาย เหลือพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขัง ในการนี้องคมนตรีได้ประชุมติดตามสถานการณ์การแก้ไขสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ณห้องประชุมสวีหนุ่มอำเภอสวี โดยได้ให้คำแนะนำในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วย ความรวดเร็วมีประสิทธิภาพไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีก เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุขได้โดยเร็ว
ที่หอประชุมแม่ฟ้าหลวงโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี 3,000 ชุด จังหวัดมุกดาหาร 2,500 ชุด จังหวัดยโสธร 2,500 ชุด จังหวัดอำนาจเจริญ 2,500 ชุด และจังหวัดศรีสะเกษ 3,000 ชุด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นผู้รับมอบเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในแต่ละพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมมาจากประเทศจีนประกอบกับมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะด้านหลังเป็นทิวเขาเมื่อมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาจากประเทศจีนพัดพาความเย็นเข้ามายิ่งทำให้อุณหภูมินั้นลดลงจึงทำให้จังหวัดศรีสะเกษมีอากาศหนาวเย็นกว่าพื้นที่อื่นในฤดูหนาวได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทุกปีโดยเฉพาะราษฎรที่อาศัยอยู่ติดลำน้ำที่ราบเชิงเขาและในพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ส่งผลให้ผู้สูงอายุผู้มีฐานะยากจนเด็กและผู้ทุพพลภาพได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นทั้งจังหวัด สำหรับในปี 2568 มีประชาชนต้องการเครื่องกันหนาวเป็นจำนวนมากซึ่งจังหวัดจะประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยหนาวเป็นการเร่งด่วน
ที่ True Digital Park พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในการนำเสนอผลการวิจัย โครงการการพัฒนาออกแบบทดสอบมาตรฐาน คุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถาบันการศึกษาในท้องถิ่นที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสร้างคนไทยให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ ทำให้เป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้ร่วมดำเนินงานวิจัยและพัฒนาแบบทดสอบ มาตรฐานคุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อสร้างกรอบมาตรฐานและเครื่องมือในการวัดคุณลักษณะวิศวกรสังคม 4 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม เป็นการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริง ที่ใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐาน ผ่านการ coaching ของคณาจารย์ต่างคณะต่างสาขาและปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อให้นักศึกษาแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวเองตลอดกระบวนการ เพื่อให้เป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้และทักษะชีวิตสำหรับศตวรรษที่ 21 เพื่อเสริมหนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และแสดงผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ในการพัฒนานักศึกษา ซึ่งต้องมีการวัดและประเมินผลตามมาตรฐานที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและน่าเชื่อถือ
ณ ที่ว่าการอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย นายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 จำนวน 73,050 กิโลกรัมแก่เกษตรกร 449 คนใน 19 หมู่บ้าน 5 ตำบลได้แก่ตำบลศรีดอนมูลตำบลแม่เงินตำบลบ้านแซวตำบลโยนกและตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งครอบคลุมพื้นที่ความเสียหายกว่า 4,800 ไร่โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาผลิตพันธุ์ข้าวสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติมีศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายดำเนินงานผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1ในพื้นที่ภาคเหนือมีเกษตรกรตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายเข้าร่วมโครงการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารงานควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวดูแลตั้งแต่เตรียมแปลงนาจนถึงการเก็บเกี่ยวมีเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริประธานกลุ่มสมาชิกกลุ่มและเจ้าของแปลงนาร่วมกันตรวจสอบ